ว่าไงคะเป็นไงบ้างสองสาวเพิ่งจบ fan meet ไป
โอ้ยก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
โอ้ย ใช่ค่ะ
ได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็ได้ขึ้น fan meet กับเพื่อนๆทั้ง12 คนเลย 12 คนคอสมอสนะคะก็
แล้วก็ได้เจอแฟนๆด้วยชื่นใจ
อืมเรียกได้ว่าแฟนๆมาเต็มฮอลเลยให้กำลังใจจากทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกนึกว่าจะมีแฟนๆชาวไทยอย่างเดียวแต่ว่ามี inter fan ตามมาดูด้วยอย่างงี้ค่ะเยอะมาก
อืม เยอะอยู่นะคะใช่ค่ะ
เราก็เลยโชว์เต่างอยไว้ให้แฟนๆชาวอินเตอร์ได้แบบว่าเต้นไปพร้อมกับเราค่ะ
อ่า
ได้คิดไหมว่าเขาจะมาแบบรวมตัวกันเพื่อพวกเราเยอะขนาด
เออ
เอาจริงๆคือพวกหนู จากที่เริ่มต้นแบบว่าคนมาดูที่เวทีแค่แบบ5คนอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เออเออ
พอวันนี้คือแบบ พวกหนูได้มาเห็นแฟนๆมาเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเป็นพันคนคือพวกหนูชื่นใจมากค่ะแบบ ก็เหนือความคาดหมายมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เออทั้งอันดาและลูกแก้วแบบ มัน เรื่องเนี้ยมัน fulfill แบบเติมเต็มชีวิตเรายังไงบ้าง
จริงๆลูกแก้วรู้สึกว่าการที่เราได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักอะค่ะเป็นเรื่องที่ มีความสุขเป็นพลังในชีวิตเป็นแรงบันดาลใจสำหรับลูกแก้วแล้ว แล้วก็การที่แฟนๆบอกว่าเราเป็นความสุขของแฟนๆมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา complete แล้ว ตอนนี้เราก็ มีเขาเรียกว่าพลังใจ ในการใช้ชีวิตในทุกๆวันมากๆค่ะเติมเต็มสุดๆเลย ก็อยากจะเป็นความสุขให้แฟนๆไปตลอดนะคะ
เราล่ะค่ะ
หนูรู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสพวกหนูได้ทำในสิ่งที่พวกหนูรักแล้วก็ เติบโตไปด้วยกันมันเหมือนเราเริ่มเดินทางไปด้วยกันตั้งแต่จากที่พวกหนูแบบไม่มีอะไรเลยจนมาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึก เหมือนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูขอบคุณมากๆค่ะ
เรียกได้ว่างาน fan meet นี้ก็คงก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังมีเซอร์ไพรส์มีคนโดนจุ๊บแก้มไปด้วยนะ
ว่า
โอ้
ยังไงซิพี่อันดาทำไมเราถึงแบบว่า
ไปจุบเขาล่ะ
ไปจูเขา
ต้องบอกก่อนว่าแก้มลูกแก้วหน้าหอมลูกแก้วรู้
เออ <laughs> ยังไงคะ
ก็ เออ หนูว่าเพลงมันก็น่ารักดีค่ะ
เออแล้ว moment ยังไงคือแบบว่าหมั่นเขี้ยวน้องเหรอหรือยังไง
ก็ เออเอ๊ะ
คนเขาซึนเขาเขินเขาก็อย่างเงี้ยแหละค่ะเขาตอบไม่ค่อยถูกหรอก
เออ แล้วเราเป็นยังไงตอนที่อยู่ดีเขามาขโมยจุ๊บเราอย่างงี้
ก็ตกใจค่ะเพราะปกติไม่ได้แบบให้ใครหอมง่ายๆอยู่แล้วนะคะก็เลยตกใจสะดุ้งนิดหน่อยอะค่ะ
เออ
ตกใจแหงค่ะเขาเรียกตกใจแหง
เออ แล้วตกใจเราทำไมไม่หอมกลับไปเลย
เราก็ ง้างมือนิดนึงค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะก็น่ารักดีค่ะ
<laughs> เออ อืมอย่างล่าสุดก็เห็นแบบว่ามีไลฟ์ในการ unbox ของที่แฟนๆให้เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ย
แกะกันจนมือระเบิดไปเลย
ขอบคุณมากๆค่ะแบบว่า เหมือน มอบอะไรให้พวกเราเยอะมากเลยพวกเราก็เกรงใจขอบคุณมากๆนะคะ
สนุกมากค่ะก็บางครั้งแฟนๆมาก็แซวว่าอุ๊ยขายของปะเนี่ยแบบไลฟ์ขายของแกะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะเอ๋ present ของน่ารักทุกอันเลย
ใช่ค่ะ
อืม จากวันนั้นจนมาถึงวันเนี้ยที่แบบว่าแฟนๆ support เราเยอะมากเราแบบอยากขอบคุณอะไรมากก่อนหน้านี้คือเก็เพิ่งกลับมาจากไทเปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนที่เราไปที่ไทเปมาด้วยแฟนๆต่างชาติมันเป็นเมืองแรกใช่ไหมที่เราไป
ใช่ค่ะ
เรียกว่าสำหรับหนูคือภาษาไม่ได้เป็นกำแพงของการแบบว่า เชื่อมต่อกัน
เพราะว่าเราใช้ภาษารัก
<laughs> ยังไงเป็นยังไงบ้าง
แบบว่าทุกคน happy พวกหนูก็ happy มากๆค่ะแบบเหมือนเขาก็
เออ
joy กับสิ่งที่เราโชว์ไปด้วยแล้วเราก็เหมือนได้รับพลังงานดีๆกลับมาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเราก็แลกเปลี่ยน วัฒนธรรมกันด้วยแลก
อุ้ยใช่
ใช้ อ่ะเต้นอีกแล้วก็
เออ
ดีใจมากๆค่ะได้เรียนรู้เยอะแยะเลยแล้วก็เหมือนได้เติบโตได้เรียนรู้ไปพร้อมกันได้รักกันไปเรื่อยๆนะคะก็อยากไปอีกค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะมีแผนไปเมืองไหนต่ออีกไหม
อ๋อเร็วๆนี้จะมีไปฟิลิปปินส์นะคะกับมาเก๊าค่ะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าจะได้ไปโซนลาตินอเมริกาด้วยค่ะ
เราก็เตรียมฝึกภาษามา
เออ
ใช่ค่ะ
แล้ว
เออ
นี่
Hola
Hola
เออ
¿Cómo estás?
Cómo está 你好
แล้วเราเรียกว่าเราจะเตรียมโชว์อะไรพิเศษไปให้แฟนๆแต่ละเมืองแต่ละเมืองไหมมันจะมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไหม
อุ๊ย
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราครบค่ะไม่ว่าจะร้องจะเต้นและที่สำคัญคือเราเล่นตลกได้ด้วย <laughs>
ตึงโป๊ะก็แต่ละประเทศเราก็จะเตรียมโชว์ที่หนูคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์แบบว่าแฟนๆชาวต่างชาติได้ค่ะ
อือฮะ อ่ะลูกแก้วยังไงเราจะโชว์อะไรยังไง
ก็อยากเจอแฟนๆทุกคนนะคะ confirm เลยว่าแฟนๆทุกคนจะต้องมีความสุขไปพร้อมกับพวกเราแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่า มอสแบงค์บอกแล้วเพียงชลาลัยเริ่มถ่ายทำแล้วตอนนี้เราสองคนเตรียมตัวไปถึงไหนในส่วนของเรา
หนูดูสุขุมขึ้นไหมคะ
อืมก็สุขุมขึ้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างเราจะต้องแบบว่ามีการแบบพัฒนาบทตัวละครของเราจากเดิมที่เราเคยรับเป็นเด็ก
อุ้ย เรียกว่า
มัธยม
เหมือนพลิกกัน
เอ้ยเด็กมหาลัยอ่ะ
ใช
สลับกัน่มากกว่าค่ะ
จากพี่วากสู่วัยแบบฝึกงาน
อ่าแล้วหนูเล่นเป็นคนโตกว่า
เออ
ก็พี่คะตรวจงานหน่อยได้ไหมคะกลายเป็นเด็กขี้อ้อนแทนนะ
เออ
ใช
คะ
เออ่
ก็ต้องรอดูแหละเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วเป็นลูกแก้วไม่ใช่ลูกแก้วสิเป็นพิมพ์
เป็นพิมพ์กับปริม
พิมพ์เข้าหาปริม
เออ
อ่าใช่ค่ะ
จะเข้าหาแบบใด
อ่ะสุดท้ายสองสาวฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่หน่อย
ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็เพียงชลาลัยได้ดูเดือน6แน่นอนค่ะ
ฝากด้วยนะคะรักนะลูกโลกของลูกแก้วท้องฟ้าของพี่อันดาและก็ชาวอนันต์กมลค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
โอเคนะ
ซีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตไปเลยสวยๆ
แล้วค่ะ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ ภาพนิ่งค่ะภาพนิ่งหนึ่งสองสาม กล้องนี้ต่อนะคะพร้อมค่ะหนึ่งสองสามกล้องอื่นเลยจ้า กล้องนี้หน่อยจ้า
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม พี่น้อง
กล้องบนด้วยค่ะ ไปแล้วหนึ่ง